ดู มันจะขึ้นเป็นกลุ่มเยอะมากเลย แต่อันนี้มันเริ่มจะแก่แล้วมั้ง ดอกตุมๆก็มีนะเพื่อนๆ เยอะแยะ อันนี้แก่ไปแล้ว ดูสิ ขึ้นเป็นพืดเลย แต่แถวนี้ก็ไม่เห็นเขาเก็บไปทำอะไรนะ ดู ดอกตุมๆก็ยังมีแต่กลุ่มนี้เหมือนจะแก่มาแล้ว มันดำ นั่นแหละ เยอะอยู่ในป่ายางเนี่ย
ที่แห้งก็แห้ง
ดอกดินนะ เยอะแยะ โอ้ เห็นไหม ในป่ายางเนี่ยเยอะแยะ แต่ว่าไม่มีใครเก็บไปทำอะไรเลย ดู
มันก็มีที่เขาไปทำก็เขาไปทำขนมก่อน
ทำขนมเอาไปนึ่งข้าวเหนียวสีมันจะออกสีม่วงสวย เยอะมากในป่ายางอ่ะ สวยดีนะ ดอกดิน เนี่ย แค่จับก็มันเลยม่วงๆอะนะ น้ำเป็นเมือกๆม่วงๆ เยอะมาก เห็นดอกดินกำลังเป็นกระแสในโซเชียลเนาะ เห็นคนเอาไปทำนึ่งข้าวเหนียวกันเยอะเลย
ดอกดินก็ยังมา
อยากจะบอกว่าในป่ายางเนี่ยเยอะมากอะแต่ว่าไม่เคยมีใครเก็บไปทำอะไรเลย ดูสิ
แต่ก่อนมันเยอะ
เยอะมากนะน้องเหลิมเห็นเขา ดูดิ
แต่ทีนี้มัน
เยอะนะ แต่ว่าไม่มีใครเก็บไปทำอะไรเลยอะ
ฮะ
ดูดิ